สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอังคารนะฮะวันนี้จะมาแนะนำนะฮะกล้องที่สามารถทำ live stream ผ่าน Facebook นะครับผ่านกล่อง video capture ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับกล้องที่สามารถส่งสัญญาณภาพออกเป็น Clean HDMI นะฮะวันนี้จะมาจำแนกเลยนะครับแต่ละรุ่นราคานะครับกล้องที่ผมมาแนะนำนะฮะจะเป็นตัวสินค้าประกันศูนย์ทั้งหมดนะฮะก็ราคาจะแพงกว่าในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องศูนย์นะครับอ่ะไปเริ่มกันเลยนะครับยี่ห้อแรกนะครับเป็นยี่ห้อ Canon นะฮะยี่ห้อ Canon นะครับก็จะประกอบไปด้วย Canon EOS R ราคา 90,000 นะครับ Canon EOS RP นะครับราคา 37,500 Canon 90D นะครับราคาประมาณ 45,000 นะครับCanon EOS 200D Mark II นะครับราคา 24,990 นะฮะ G7X Mark 3 นะครับราคา 23,990 นะฮะ Canon จะมีประมาณนี้นะครับที่สามารถทำ live stream ได้นะฮะยี่ห้อต่อไปนะครับเป็นยี่ห้อ Sony นะครับ Sony ก็จะประกอบไปด้วยตัว Sony A7 Mark 3 นะครับราคาอยู่ที่ 69,990 Sony A6400 นะครับราคา 36,990 Sony A6500 นะครับราคา 50,990 บาท Sony A6600 ราคา 59,990 นะฮะSony A7R Mark IV Sony A9 Mark II A9 ได้หมดเลยนะครับเป็นตัวใหญ่ได้หมดเลยนะครับต่อไปยี่ห้อ Panasonic นะฮะ Panasonic นี่ได้เกือบทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Pana G7 นะครับราคา 23,990 Pana G85 นะครับราคา 30,990 Pana G95 ราคา 37,990 Pana G9 นะครับ Pana GH5 C5 อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับตัวนี้ Pana นะครับได้หมดเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นยี่ห้อของตัว Olympus นะครับตัว EM1 EM5 นะครับราคา 54,990 ตัว OMD EM5 Mark II ก็ได้นะครับ 26,000 นะครับยี่ห้อต่อไปเป็นตัวของ Fujifilm นะฮะ Fujifilm ก็ได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Fuji X-H1 นะครับราคา 39,990 Fujifilm X-T3 นะฮะราคา 67,000 นะครับ Fujifilm X-T2 นะครับราคา 39,000 Fujifilm X-T30 นะฮะราคา 34,990 Fujifilm X-T20 นะฮะราคาอยู่ที่ 26,990 นะฮะ Fujifilm X-T200 นะฮะราคา 27,990 Fujifilm X-A7 นะครับราคา 23,990 นะฮะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับของยี่ห้อ Fuji นะครับจริงๆได้เยอะกว่านี้นะครับแต่ว่ามาแนะนำรุ่นที่หลายๆคนใช้กันนะครับที่สามารถทำ live stream ได้นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นตัวกล่อง video capture นะฮะตัวนี้ก็ต้องมีนะครับราคาแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นตัว S1 หน่อยก็เป็นตัวของ S1 ราคา 7,900 นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับต้องมีโอเคประมาณนี้นะครับมาแนะนำกล้องที่สามารถทำ live stream ได้นะครับวันนี้ไม่ได้เอากล้องตัวจริงมาให้ดูนะครับเนื่องจากว่าเข้าร้านไม่ได้นะครับร้านปิดนะก็เลยไม่มีกล้องตัวจริงให้ดูเดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่รับชมมาจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ